ช่องชัยโสโรหายไปไหนมาคะเนี่ย FC ถามหาเยอะมาก หนูอ่ะไม่เห็นพี่อัพคลิปเลยเป็นปีถึงไหมคะ
ถึงอัพแหละแต่ว่าน้อยพอดีมีไปเล่นหนังครับก็เลย
ออกยังคะหนัง
หนัง
เข้า 9 มกรา
อ๋อพูดเลยพูดเลยพูด
เข้าพูดผิด
หนังชื่ออะไรคะ
แต่ว่าเดี๋ยวพี่เอาหนังซูมมาให้ทุกคนดูในเน็ตก่อน
เฮ้ยอย่าดิ
กำลังมาหล่อแล้วพี่
เดี๋ยวลงเว็บให้ดูล้อเล่น
พี่มีเหรอพี่มีเหรอพี่มี OnlyFans เหรอ
ฮะ พี่มีช่องแล้วเด็แต่ขาดนางเอกก็เด็
อ๋อไม่เป็นไรมาเดี๋ยวนี้มันทำเองได้
สนใจไหม
นางเอกหนังเหรอคะ
ทำเองได้
นางเอก OnlyFans นี่แหละ
OnlyFans พี่ชื่ออะไรคะ
หนังเรื่องอะไร
อ๋อหนังพี่ที่จะ on วันที่ 9 มกราค่ะ
อ๋อชื่อ แสนสนั่นพันสั่นสู้ครับก้าวจิรายุเล่นมันเป็นนักมวย loser มันอยากเป็นนักมวยแต่มันต่อยสู้ใครก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
แพ้ยังไม่เก่งเนี่ยเหรอ
แล้วก็เลยมาเจอแบบครูมวยที่ช่วยสอนปลุกปั้มก็คือพวกพี่มีพี่ต้าพี่ยัดพี่โจ๊กก็ไปเล่นหนังเรื่องนี้กันมันมีถ่ายคิวทั้งวันอะไรเราก็เลยพักงานช่องไป
อือฮึ ไม่แล้วพอพี่ไปเล่นหนังอะค่ะชอบไหมถ้าให้เรียกว่าระหว่างเป็นดาราท่านหนึ่งกับเป็นยูทูบเบอร์
นะ พี่
อันไหนชอบมากกว่ากันคะ
ละ
จริงๆพี่เล่นหนังมาตั้งแต่เด็กนะเล่นตั้งแต่6 ขวบเล่น
หนังยางเหรอ
หนัง
หนูรู้แหละว่าพี่
เล่นในห้องน้ำอ่ะเล่นหนัง
หนูรู้แหละว่าพี่จะพูดหนังอะไรหนูรู้เลย